สวนหน้าหงายกันจอมพลังฟาดกลับนักการเมือง จากกรณีคนเขมรอัดคลิปท้าทายกันจอมพลังถามหารถดูดซ่วมก่อนจะด่าให้ของลับจนทำให้กันจอมพลังประกาศระดมรถดูดซ่วมไปจอดประชิดแนวชายแดนบริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วตามคำเรียกร้องของคนเขมรโดยมีคนไทยจำนวนหลายพันคนเดินทางไปสมทบแต่ปรากฏว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากรณีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนำรถดูดซ่วมไปที่บ้านหนองจานสิบกว่าคันเรื่องนี้ต้องแยกแยะถ้าในฐานะประชาชนก็ต้องช่วยกันอย่าทำอย่างนั้นเลยพร้อมพูดว่าตนพูดไปเดี๋ยวจะโดนทัวร์ลงอีกว่าเป็นคนไทยใจเขมรแต่การต่อสู้นี้ถ้าทำไม่ดีจะผูกมัดเรื่องดินแดนยิ่งลากเราเข้าไปสู่ศาลโลกจะยิ่งมีปัญหาทำให้ล่าสุดกันจอมพลังออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก อย่างดุเดือดว่าผมโคตรเสียความรู้สึกผมเป็นคนไทยโดนเขมรท้าทายด่าคอจุดไม่มีนักการเมืองคนไหนออกมาปกป้องผมเลยแต่วันนี้ผมเอารถดูดซ่วมมาจ่อตามที่เขมรเรียกร้องกลับมาลุมผมทำนั่นนี่ไม่ดีแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดไม่ใช่ผมแนะนำไม่ได้นะครับแต่มันแปลกตรงที่ผมพัฒนาฐานชายแดนมาเกือบสามเดือนสิ่งที่ผมทำช่วยชีวิตคนอื่นไปมากมายแต่นักการเมืองที่ออกมาพูดไม่เคยขอบคุณหรือชื่นชมผมหรือพูดในสิ่งที่ผมทำเลยแต่ถ้าจะเอาแค่ติผมนั่งติการเมืองได้ตลอดนะครับแต่ผมไม่ทำผมก็ตั้งหน้าตั้งตาช่วยชายแดนช่วยสังคมไปกับ เอฟ ซี ผมแล้วแมตช์นี้คือผมถูกเขมรให้คอจุดและผมต้องพนมมือไหว้เขมรใช่ไหมครับ